Here are five ways to get your crush to like you. มาดูกันนะคะว่า 5 วิธีที่ทำให้คนที่คุณแอบชอบเนี่ย เขาชอบคุณต้องทำยังไงบ้างค่ะ Some are questionable. Do it and see. บางข้อเนี่ยก็ยังน่าสงสัยอยู่ว่าได้ผลไหม ลองทำดูนะคะ แล้วดูว่าได้ผลไหมแล้วมาบอกกันบ้างนะ 1. Actually talk to your crush. ข้อหนึ่งนะคะ ไปคุยกับคนที่คุณชอบ ลองไปคุยดูกับเขาจริง ๆ นะคะ บางคนชอบแล้วก็ไม่ได้คุยสักทีนึงเนี่ย แล้วเขาจะชอบคุณได้ไงอะ Two. Be nice. ก็น่ารักดีๆ กับเขาอะค่ะ Three. Find common interest to talk about. ลองไปหาอะไรที่สนใจเหมือนๆกันนะคะ common interest interest แปลว่าสิ่งที่เราสนใจอะค่ะ จะได้ชวนคุยได้ถูกเรื่องไงคะ จะได้คุยกันได้ยาวๆไง Three. Be fun and make them smile. แบบทำตัวสนุกสนานน่ะ แล้วก็ทำให้เขายิ้มให้เขาหัวเราะอะค่ะ มันก็จะมีเสน่ห์ทำให้เขาอยากคุยกับคุณต่อไง Five. Respect them. Don't force a relationship to happen. ข้อ 5 นะคะก็คือเคารพเขาอะค่ะ อย่าไปบังคับเขาให้จะต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูตามความเหมาะสมนะคะเราก็ทำตัวน่ารักของเราไปนะคะชวนเขาคุยทำความรู้จัก เอาเรื่องที่น่าสนใจมาคุยกันที่สนใจแบบเดียวกัน มันจะได้ชวนคุยกันได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็ลองคุยกันไปดู แล้วก็ดูกันนะคะว่ามันเป็นไปได้ไหม ลองทำดูนะคะ ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์ หรือว่าคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะได้ผลก็พิมพ์บอกไว้หน่อยนะคะ หรือเคยลองทำหรือยังพิมพ์บอกไว้บ้างก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษนะคะเผื่อจะคุยกับฝออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุณหนูมีคอร์สนะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์กดตรงนั้นถ้ามาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ไว้เจอกันที่ได้อีกจ้า bye.